ทั้งกรณีของพยาบาลปลอมและหมอที่อ้างว่าสามารถรักษามะเร็งได้แต่เป็นหมอปลอมค่ะเอาพยาบาลปลอมกันก่อนเลยเพราะวันนี้เธอยอมรับสารภาพแล้วว่าเธอสร้างเรื่องแต่งเรื่องทั้งหมดขึ้นมาจริงๆแต่ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าการสวมชุดพยาบาลจะทำให้เธอมีความผิดเพราะนักแสดงในละครสวมได้เธอก็น่าจะสวมได้ค่ะวันนี้หญิงที่ชื่อว่าการ์ตูนซึ่งอ้างว่าเป็นพยาบาลโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าเปิดใจเป็นครั้งแรกในรายการโหนกระแสยอมรับว่าไม่ได้เป็นพยาบาลจริงแต่ที่สวมชุดพยาบาลเพราะว่าเป็นความฝันอยากจะเป็นพยาบาลหลังเกิดเรื่องเธอยืนยันว่าเธอไม่ได้ออกมาปฏิเสธค่ะแต่บอกว่าเรื่องมันไปไกลถูกกระแสคอมเมนต์หนักมากเหมือนกับว่าตกกระไดพลอยโจรก็เลยต้องปล่อยไปพร้อมขอโทษพยาบาลทุกคนที่ทำให้เกิดความเสื่อมเสียนะคะแต่ประเด็นที่เธออ้างว่าไม่ได้ปฏิเสธจริงๆแล้วเนี่ยเธอมีการไลฟ์นะคะแล้วก็ท้าด้วยว่าใครมีหลักฐานเอามายันกันเพราะเธอก็มีหลักฐานทางด้านการศึกษาแต่พอมาวันนี้เธอบอกเธอไม่เคยปฏิเสธนะแต่ว่าปล่อยให้กระแสโซเชียลเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์ไปเท่านั้นเองนอกจากนี้ยังมีการไปขุดคุยประวัติการแต่งชุดพยาบาลไปหลอกคนในเครื่องแบบไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหารซึ่งหญิงที่ชื่อว่าการ์ตูนเธอบอกว่าไม่จริงเลยทั้งหมดที่ผ่านมามันเกิดจากความรักทั้งสิ้นผ่านการแต่งงานมาครั้งเดียวแต่จดทะเบียนสมรสสองครั้งครั้งแรกเนี่ยกับทหารเกณฑ์นั่นมีลูกด้วยกันหนึ่งคนส่วนครั้งที่สองเป็นตำรวจที่ชวนกันไปถ่ายรูปแล้วก็แต่งชุดพยาบาลจนกลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาล่าสุดก็บอกว่าไปจดทะเบียนหย่ากันแล้วเพราะว่ากลัวว่าตำรวจจะเสียหายมากกว่านี้แต่เธอก็ยังบอกนะคะว่าอดีตสามีไม่ได้โกรธอะไรและยังคบกันเหมือนเดิมพร้อมยอมรับว่าเพิ่งมาใส่ชุดพยาบาลตอนมาคบกับตำรวจอาชีพก่อนหน้านี้เป็นพนักงานต้อนรับบนรถทัวร์ก่อนจะขยับมาเป็นสาวเชียร์เบียร์ซึ่งเธอยืนยันว่าสามีรู้มาตลอดค่ะส่วนกรณีพี่ชายของนายทหารนายหนึ่งออกมาแฉว่าน้องชายถูกหญิงรายนี้หลอกเอาเงินไปสี่แสนบาทการ์ตูนยืนยันว่าไม่เป็นความจริงทุกอย่างมันเกิดจากความรักและเป็นการให้โดยเสน่หารถที่ซื้อก็เป็นชื่อของพี่ทหารตอนนี้รถก็อยู่กับพี่ทหารค่ะส่วนที่เลิกกันและมีการทวงเงินก็เป็นเงินค่างวดรถที่ออกให้ แปดพัน บาทแต่ว่าโอนคืนมาให้แค่ ห้าพัน บาทที่ผ่านมาไม่เคยกีดกันครอบครัวและไม่ได้มีการกักตัวแต่ว่าพี่ทหารไม่ยอมติดต่อทางบ้านมาเองซึ่งกับพี่ทหารคนนี้ยืนยันว่าไม่เคยจดทะเบียนสมรสค่ะ นี่คือบทสรุปของพยาบาลปลอมนะคะส่วนกรณีของชายวัย ยี่สิบสาม ปีอ้างเป็นหมอโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีระบุว่าตัวเองมีความเชี่ยวชาญรักษาโรคมะเร็งแล้วก็ไปหลอกชาวบ้านและพระในพื้นที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาจนกระทั่งหลงเชื่อยอมให้รักษาเสียเงินกับหมอกำมะลอรวมแปดคนมูลค่าความเสียหายก็มากกว่า ห้าแสน บาทล่าสุดวันนี้หญิงวัย สี่สิบหก ปีซึ่งเป็นคนพาหมอกำมะลอมาทำบุญที่วัด เธอบอกว่าก่อนหน้านี้เธออาศัยอยู่ในเมืองพัทยามีอาคารพาณิชย์ให้เช่าโดยแพทย์หญิงคนหนึ่งมาเช่าเปิดคลินิกและมีชายอายุ ยี่สิบสาม ปีเป็นลูกจ้างในคลินิกก็รู้จักกันและด้วยความที่ชายคนดังกล่าวพูดจาสุภาพเรียบร้อยอัธยาศัยดีเป็นมิตรจึงรู้สึกวางใจต่อมาเนี่ยคลินิกเกิดปัญหาปิดตัวลงชายวัย ยี่สิบสาม ปีไม่มีงานทำกระทั่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเธอบอกว่าเธอจะกลับมาทำบุญชายรายนี้ก็เลยอาสาขับรถมาส่งพร้อมนำยาใส่ถุงอีกจำนวนมากบอกว่าอยากจะนำมาช่วยชาวบ้านและพระเป็นการทำบุญให้ชีวิตรุ่งเรืองก่อนจะมาตีสนิทแล้วก็ทักพระว่าพระท่านหน้าซีดก่อนจะจัดยาให้และต่อมาพระรู้สึกกระปี้กระเป๋าชาวบ้านก็เลยเชื่อกันไปเองว่าเป็นหมอไปฟังแล้วกันว่าหญิงวัย สี่สิบหก ปีที่พาชายรายนี้มาหลอกชาวบ้านเธอจะให้ข้อมูลอย่างไรค่ะ
เราไม่รู้ว่าเขาจะมาทำอย่างนี้กับชาวบ้าน เรารู้แต่ว่าเออเขาบอกว่าเขาเป็นจิตอาสาเนาะเขาจะมารักษาเอาบุญ คือเขาจะทำบุญ เพราะว่ายาเขาก็ซื้อมาไว้แล้ว เพราะเขาจะเปิดคลินิก แต่ว่าเขา เขาเปิดไม่ได้ เขาก็เลยว่าจะเอายาพวกนี้มาทำบุญซะเลย จะได้ดวงขึ้นอะไรเงี้ย จะได้ดวงดีอะไรเงี้ยก็เลยว่าเออเราก็เอออ้าวจะช่วยคนเราก็อนุโมทนาช่วยไปเลยเราก็ว่าอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะมา มาหลอก อย่างนี้อย่างนี้เราไม่เคยรู้อย่างเงี้ย
หลังจากนั้นนะคะเขาก็บอกว่าได้เริ่มหลอกชาวบ้านว่าป่วยเป็นโรคขอตัวอย่างเลือดไปตรวจในห้องแลบแล้วก็บอกว่าคนนั้นคนนี้เนี่ยเป็นมะเร็งนะแล้วตัวเขาเองมียารักษานำเข้าจากต่างประเทศพร้อมจัดโปรโมชั่นลดครึ่งราคาจากชุดละเป็นแสนลดให้เหลือสักประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาทซึ่งหลังเกิดเหตุหญิงที่ให้ข้อมูลเธอก็บอกว่าเธอไม่สามารถติดต่อชายคนดังกล่าวได้เลยปิดโทรศัพท์และ เฟซบุ๊ก หนีไป เธอก็บอกว่ารู้สึกเสียใจที่เป็นต้นเหตุทำให้ชาวบ้านต้องถูกหลอกแล้วก็เห็นใจชาวบ้านเพราะกว่าจะหาเงินมาได้ต้องทำไร่ทำนาเหน็ดเหนื่อยบางคนไปกู้หนี้ยืมสินมาจ่ายค่ายาจึงอยากจะให้ชายรายดังกล่าวนำเงินมาคืนชาวบ้านเพราะว่าตอนนี้คนที่เขาถูกหลอกเขาเดือดร้อนหนักมากจริงๆค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง สิบหก นะคะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เรายังมีวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกเพียบเลยล่ะค่ะ และถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดการติดตามรายการสด อย่าลืมนะคะ เพียงแค่เข้าไป Facebook TNN Live ค่ะ และยังมีช่องทางอื่นๆ ที่ทำให้คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการของเราได้ เพียงแค่กดลิงก์บริเวณใต้วิดีโอนี้ได้เลยค่ะ